ลูกสาวหญิงใบ้ จุดธูปขอโชคท้าวเวสสุวรรณ วัดทางหลวง ถูกใจได้เลขเด็ด 16 กันยายน 2567 ลูกสาวหญิงใบ้ พาสายมูจุดธูปขอโชคท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำ ที่วัดทางหลวง จังหวัดนนทบุรี ถูกใจได้เลขเด็ดงวดนี้ ลุ้นเฮง 16 กันยายน 2567 ลูกสาวหญิงใบ้ ขออาสาพาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดทางหลวง ตำบลบางเขน อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งขึ้นในสมัยอยุธยา สำหรับประวัติของวัดทางหลวง เดิมชื่อวัดใหม่ ต่อมาได้กลายเป็นวัดร้าง จนกระทั่งชาวบ้านได้ช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่เมื่อพุทธศักราช 2471 โดยมีพระภิกษุพิมพ์ ซึ่งมาจากภาคอีสาน เป็นผู้ปกครองดูแลวัด ต่อมาพระมหาจันดีศรีพลัง จากวัดสะเกศราชวรมหาวิหาร ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส และได้ดำเนินการเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดทางหลวง เมื่อพุทธศักราช 2478 โดยนำชื่อมาจากทางหลวงแผ่นดิน สายกรุงเทพ นนทบุรี ที่ติดกับวัด และเป็นทางหลวงสายแรกของจังหวัดนนทบุรี เมื่อหญิงเดินทางไปถึงวัด ก็รีบขึ้นไปกราบไหว้พระพุทธรูปปางต่างๆ ที่ประดิษฐานอยู่ภายในศาลา พร้อมกับจุดธูป ปิดทอง และกราบขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกับครอบครัว ทั้งนี้ยังได้เขย่าเซียมซีเสี่ยงทายเพื่อขอโชค ได้เลขสวยเป็น 9 และ 26 จากนั้นหญิงก็ลงมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำที่ตั้งประดิษฐานอยู่ข้างหอพระ โดยได้ถวายพวงมาลัยดอกไม้แดง กราบขอพรให้ประสบความสำเร็จในเรื่องการเงิน หน้าที่การงาน และการดำเนินชีวิต พร้อมกล่าวบูชาท้าวเวสสุวรรณตามป้ายที่ติดดังนี้ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ จุดธูป 9 ดอก ตั้งนะโมสามจบ พร้อมกล่าวคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ จากนั้นหญิงก็ได้จุดธูปมงคล เพื่อเสี่ยงโชคลาภ และเดินไปกราบพระทำบุญตามวันเกิด ในระหว่างที่รอธูปไหม้จนหมด เมื่อเดินกลับมาดูธูปในกระถาง ปรากฏว่าธูปได้แตกเป็นสองซีก แต่ก็ยังมองเห็นเลขได้ชัดเจน คือ 897 เพื่อนำกลับไปเผื่อเป็นแนวทางในการลุ้น งวดวันที่ 16 กันยายน 2567 สุดท้ายนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันทั่วหน้า และขอให้เสี่ยงดวงกันอย่างพอดี